มาดูกันเต็มๆนะ คันนี้เขาติดแก๊ส แอ แอล พี จี มาด้วยนะ หรือว่าใช้สองระบบนะ ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
นี่ครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะ ในงานซ่อมบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ใน Mazda สาม คันนี้นะครับนะคันนี้นะมาด้วยอาการเครื่องยนต์สั่นสะดุดนะครับ สั่นสะดุด แล้วก็มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดนะครับ สั่นขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันนะ เราจะเอาทดสอบให้ดูนะ นี่นะ สั่นมากนะครับผมอ่าเบื้องต้นก่อนจะทำการอ่า service นะ เราก็จะใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบก่อนนะครับ นี่นะ ชัดเจนนะครับผม มาดูด้านในกัน มาดูด้านในกันนะครับฟาบวันนี้วิ่งมาที่สามแสนกับสี่แสนกิโลแล้วนะครับแล้วก็มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะกระพริบด้วยนะบนหน้าปัดเราใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะ ที่เจอเลยนะ ใน พี ซี เอ็ม นะ เมนู พี ซี เอ็ม นะ เจอ พี ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง มันคืออะไร search ดูปั้มใน Mazda นะ อ่า เกี่ยวกับคอยจุดระเบิดนะ ประมาณนี้ อ่ะ ค้นหาดูสิ ค้นหาดูมับมันเป็นแบบไหนเออเออเอออืมไม่มีเลยนะ ไม่มีนะ อ่ะ ผมค้นหาแล้วนะ มาเจอตัวนี้นะ นี่นะ P ศูนย์สามศูนย์สองนะ หรือว่าศูนย์หนึ่งอ่าลงท้ายตัวเดียวกัน ใกล้เคียงกันคือ คอยจุดระเบิดนะครับ นี่คอยจุดระเบิดมีปัญหานะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าคอยจุดระเบิดสูบไหนเสียมีปัญหา เราก็จะใช้เครื่อง test นะ test และทำการตรวจสอบนะครับ อ่า มาดูกันเต็มๆนะคันนี้เขาติด แก๊ส แอล พี จี มาด้วยนะหรือว่า ใช้สองระบบนะทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะที่เจอสาเหตุเราก็จะถอด ฝาครอบเครื่องยนต์ออกตรงนี้ก็จะมีกล่อง อี ซี ยู อยู่นะด้วยแล้วก็เลือกมาแล้วทำการ test คอยล์นะ และ ปรึกษา เอฟ ซี ด้วยนะว่าให้ เช็ค test หัวฉีดไปเลยนะทีเดียวจบกว่านะแล้วก็จะมีหัวเทียนนะ ก็ออกมาดูให้หมดนะครับผม ไปต่อ กับ Mazda สาม คันนี้นะฮะ อ่าผมถอดคอยจุดระเบิดออกมาแล้วแล้วก็หัวฉีดถึงสี่ตัวเลยนะ อย่างละสี่นะฮะ ทีนี้มาดู สูบหนึ่งอ่าที่ขึ้นโค้ดมาว่ามีปัญหานะครับ นี่นะ สังเกต ที่หัวคอยไหม นี่จะมีคราบน้ำมัน อ่า อันนี้สูบที่หนึ่งผมจะ mark ไว้เลยสูบที่หนึ่งนะครับ นี่ มาดูสูบที่สอง mark ไว้นะ ที่หัวคอยจุดระเบิดก็มีคราบน้ำมันเหมือนกันนะ ไปต่อ สูบที่สามนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะ มีน้ำมัน ไหลซึมออกมานะเข้าไปในหัวเทียนนะ สูบที่ดีที่สุดนะฮะคือสูบที่สี่นะครับ เห็นไหมฮะแห้ง ต่างจากสามหัวนี้นะฮะ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะที่เราเลือกมา ประเด็นหลัก เอฟ ซี น่าอย่าเพิ่งไปทำมานะว่าเป็นรอย กาวนะรอยกาว เพิ่งรื้อมานะฮะ ก็ไม่เป็นไร ก็รื้อมาใหม่นะเราจะเปิดฝาวาล์ว ทำการเปลี่ยนฝาวาล์วไปเลยนะยางฝาวาล์วนะมันจะมี ยางฝาวาล์วมาดูหน้าตากันหลังจากที่ถอดออกมาแล้วนะจะเป็นแบบไหนนะตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะเพราะมี คราบน้ำมันนะ ที่มาติดกับ คอยจุดระเบิด อ่าต่อจากนั้นผมก็จะทำการเช็ค test คอยว่าเสียจริงหรือไม่นะถ้าเสียก็จะทำการเปลี่ยนนะ แล้วก็ test หัวฉีดด้วยนะครับประมาณนี้นะในงานของรถคันนี้นะครับผม ครับมาดูเบื้องต้นนะ ตัวนี้ คอยจุดระเบิดที่เราเช็คนะครับ เนี่ยเห็นประกายไฟไหมครับ ตรงนี้นะ คอยหัว จุดระเบิดหัวนี้ใช้ได้นะ คอยจุดระเบิดที่ใช้ได้ ใช้ได้อยู่แค่สองตัวคือหัวที่หนึ่ง หัวที่หนึ่งตัวนี้เราเทสแล้วใช้ได้นะครับ แล้วหัวที่สามนะครับสี่ แล้วก็สอง เสร็จเรียบร้อยนะเน่าแล้วนะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะไปต่อนะกับ Mazda สาม คันนี้นะครับผม อ่าอันนี้คอยจุดระเบิดเสียไปสองตัวที่สามเริ่มจะเสียนะ แนะนำเลยนะครับเปลี่ยนทั้งสี่ตัวนะอายุงานที่ ยาวนานกว่านะเราจะใช้งานได้นานนะครับผม สำหรับหัวเทียน เราตรวจเช็คแล้วนะหัวเทียนเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เอฟ ซี เพิ่งเปลี่ยนมานะใช้ได้นะ หัวฉีดเราเช็คแล้วนะสี่หัว ฉีดเท่ากันหมดไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้หัวฉีดเราใส่เข้าไปแล้วนะเหลือแค่คอยจุดระเบิดนะครับ ก็เดี๋ยวใส่คอยจุดระเบิดเสร็จนะ มาดูกันนะกับอาการที่เครื่องยนต์สะดุดสั่นดับ จะหายไปหรือไม่นะครับผม เอาคราวนี้ก็จะเสร็จก็บ่ายนะครับ เอา ลองสตาร์ทเครื่อง นะ เรานำขวด น้ำมาทดสอบให้ดูนะ เครื่องนิ่งเยอะเลยนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับผม จากที่คอยจุดระเบิดเสียสองตัวนะครับ ชัดเจนนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ อ่ะเครื่องยนต์นิ่งกริบเลยนะครับ
เรานิ่งกิ๊เลย
เดี๋ยวไปดูด้านในนะ มาดูด้านในกันนะครับผม อ้าวอันนี้ไม่ต้องเคลียร์โค้ดแล้วนะไฟ รูปเครื่องยนต์บนหน้าปัดไม่มีแล้วดับลงไปแล้วนะครับ นะแต่ก็อย่างน้อยก็ต้อง เข้าไปรีเซ็ตนะระบบใหม่นะครับก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะฮะเพราะว่า กล่องยังจำอยู่ว่า คอยจุดระเบิดมีปัญหานะครับผม หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะ ออกวิ่งทดลองกันหน่อยนะครับกับคันนี้นะ เครื่องจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะหรือว่ามีไฟเด้งไฟโชว์กลับมาหรือไม่นะถ้ามีก็จะทำการแก้ไขนะครับ แต่เบื้องต้นทดสอบทดลองก่อนนะก่อนจะนำส่ง ลูกค้านะครับผมคันนี้ใช้สองระบบนะ ได้ยินเสียงแก๊สดังตีดตีดตีดเลยนะครับ สรุปไม่ใช่เสียงแก๊สนะ เป็นเสียง เบลนะครับ แต่เมื่อกี้ดังแป๊กนั่นเป็นเสียงของแก๊ส รถยนต์ทำงานนะครับ อืม เดี๋ยวไปวิ่งไกลๆนะ ยังไงเดี๋ยว ว่าจะมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาอีกไหมนะฮะถ้าไม่มีก็ส่งงานนะครับผม ครับผมคันนี้นะออกมาทดสอบวิ่งแล้วนะฮะไม่มีไฟเด้งไฟโชว์บนหน้าปัดนะรถก็ วิ่งได้ดีนะ smooth เครื่องมีกำลัง เร่งดีขึ้นนะ ก็จบงานนะคันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะ สำหรับท่านใดนะที่ชอบคลิปนะครับที่เราทำออกมานะก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ทางช่อง YouTube ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยนะทางช่อง YouTube นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะอู่แง้เจริญการช่าง อย่าลืมติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.